อันนาที่ค่อยๆ ผลักประตูไม้เก่าเสียงดังเอี๊ยดเข้าไปในห้องเก็บเอกสาร ซึ่งถูกปิดตายมานาน แสงไฟฉายของเธอวาดไปตามชั้นเอกสารที่เต็มไปด้วยฝุ่น และใยแมงมุมในคฤหาสน์หลังนี้ ทุกซอกมุมคือเบาะแส และทุกความเงียบก็อาจซ่อนเสียงของอดีตเอาไว้ อันนาใช้ถุงมือหยิบแฟ้มเก่าเล่มหนึ่งออกจากชั้น ข้างในมีจดหมายที่เขียนด้วยลายมือสั่นๆ และเอกสารที่มีคราบน้ำตาแห้งติดอยู่ ลายมือของผู้ตาย แล้วนี่คำสารภาพเหรออันนาเหลือบตาไปเห็นกล่องไม้ใบเล็กๆ ในมุมมืดของห้อง บนฝากล่องมีตราประทับ ห้ามเปิดจนกว่าจะถึงเวลา เธอขมวดคิ้วแน่น อันนาเปิดจดหมายเก่าอย่างระมัดระวัง แสงจากโคมไฟสว่างเฉพาะจุดทำให้ตัวหนังสือที่ซีดจางดูสั่นไหวราวกับยังมีชีวิต ใจความในจดหมายกล่าวว่าหากใครได้อ่านจดหมายฉบับนี้ นั่นแปลว่าข้าพเจ้าไม่ได้อยู่ในโลกนี้อีกต่อไปแล้ว ข้าพเจ้ามีบางสิ่งที่ไม่อาจบอกใคร แม้แต่ครอบครัวของข้าพเจ้าเอง สิ่งที่เกิดขึ้นในปีนั้น มันไม่ใช่อุบัติเหตุ และคนที่อยู่เบื้องหลัง ก็คือหนึ่งในคนที่ยังอยู่ในคฤหาสน์หลังนี้ อันนานั่งเงียบ ดวงตาเบิกเล็กน้อย เธอเริ่มถอดแว่น วางจดหมายลง แล้วหยิบสมุดโน้ตขึ้นมาเขียนทันที ถ้าเรื่องนี้จริง ทุกคนในบ้านล้วนมีแรงจูงใจ แล้วปีนั้นที่เขาพูดถึงคืออะไร หญิงชราแม่บ้านยืนรออยู่ในห้องครัวเก่าๆ แสงแดดยามบ่ายส่องลอดช่องลมเข้ามาเป็นลายๆ บนพื้น อันนาเดินเข้ามาเงียบ พร้อมกับสมุดโน้ตในมือคุณเคยอยู่ที่นี่ในปีนั้นใช่ไหมคะ ปีที่เกิด อุบัติเหตุ เธอเงียบไปชั่วขณะ ก่อนจะค่อยๆ พยักหน้าเบาๆ สีหน้าหนักอึ้ง ดวงตาวูบไหว มันไม่ใช่อุบัติเหตุหรอกค่ะ แต่ไม่ใช่หน้าที่ของฉันที่จะพูด บางเรื่องมันถูกฝังไว้ เพราะควรถูกลืมอันนากล่าวว่า แต่ที่นี่มีคนตายค่ะ และความจริงกำลังถูกฝังไปพร้อมกับพวกเขา คุณช่วยเล่าให้ฉันฟังได้ไหม หัวหน้าแม่บ้านกลับบอกว่า ถ้าคุณอยากรู้เรื่องคืนนั้นจริงๆ ลองไปดูห้องใต้บันไดอันนาเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย ก่อนจะหันไปมองประตูทางเดินมืดๆที่นำไปยังบันไดไม้เก่า ตรงนั้นมีอะไรนะ ที่ทำให้หัวหน้าแม่บ้านไม่กล้าพูด